สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ กลับมาพบกับห้องเรียนวิชาการงานอาชีพกับคุณครูหญิงนะคะ ครั้งที่แล้วเราเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการทำความสะอาดห้องนอนของตนเอง วันนี้คุณครูจะพาไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการทำความสะอาดห้องอะไรบ้าง ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปชมคลิปกันเลยค่ะ
กันเลยค่ะ ห้องต่อไปก็คือการดูแลรักษาความสะอาดห้องน้ำ มีขั้นตอนดังต่อไปนี้ หนึ่ง ย้ายของใช้ออกมาจากห้องน้ำ สอง ราดน้ำยาทำความสะอาดลงโถสุขภัณฑ์แล้วปิดฝาทิ้งไว้ สาม เช็ดกระจกและผนังห้องน้ำ สี่ ล้างอ่างล้างหน้าและบริเวณเคาน์เตอร์ ห้า ทำความสะอาดด้านนอกของโถสุขภัณฑ์ หก ขัดโถสุขภัณฑ์ เจ็ด ขัดพื้นห้องน้ำ แปด ทิ้งสิ่งของในห้องน้ำที่ไม่ใช้แล้วเช่นแปรงสีฟันเก่า และ เก้า จัดของที่ยังใช้อยู่เข้าที่ให้เรียบร้อย ความรู้เสริมนะคะ หากไม่อยากเสี่ยงอันตรายกับสารเคมีในน้ำยาทำความสะอาดห้องน้ำ ลองผสมผงฟูหนึ่งช้อนโต๊ะกับน้ำส้มสายชู และน้ำเปล่าในอัตราส่วน เจ็ดสิบห้าต่อยี่สิบห้า จะสามารถใช้ทำความสะอาดโถสุขภัณฑ์ได้ดีไม่แพ้น้ำยาทำความสะอาดที่ทำจากสารเคมีเลยล่ะค่ะ ไปก็คือการดูแลรักษาความสะอาดห้องรับแขกหรือห้องนั่งเล่น มีขั้นตอนดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง ทำความสะอาดส่วนต่างๆจากบริเวณที่สูง เช่น ฝ้าเพดาน กำแพง สอง ปัดหรือเช็ดฝุ่นที่โต๊ะ ตู้ หรือโซฟาก่อน เพื่อให้ฝุ่นหรือเศษฝุ่นต่างๆเนี่ยปลิวลงมาที่พื้นแล้วจึงกวาดเก็บเศษผงภายหลัง สาม ทำความสะอาดพื้นห้องโดยการกวาดและถู สี่ นำพรมเช็ดเท้าไปทำความสะอาดโดยการดูดฝุ่นแล้วตากแดดเพื่อฆ่าเชื้อโรค และ ห้า หากมีมุ้งลวดหรือผ้าม่านควรถอดออกมาซักหรือล้างให้สะอาด แล้วนำไปตากแดดให้แห้งสนิทก่อนนะคะ แล้วจึงนำมาติดตั้งใหม่ ความรู้เสริม ในกรณีที่ถอดผ้าม่านออกไปซักไม่ได้ ควรใช้เครื่องดูดฝุ่นในการกำจัดฝุ่นออก เพราะว่าผ้าม่านเป็นแหล่งสะสมไรฝุ่นจำนวนมาก ซึ่งก่อให้เกิดภูมิแพ้ได้นะคะ ห้องต่อไปเป็นการดูแลรักษาความสะอาดห้องครัว มีขั้นตอนดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง ปัดกวาดฝุ่นที่เพดานและฝาผนังห้องจากบนลงล่าง สอง ทำความสะอาดเตาด้วยฟองน้ำชุบน้ำยาล้างจานและน้ำอุ่น สาม ทำความสะอาดเคาน์เตอร์ครัว สี่ ทำความสะอาดตู้เย็นและคัดแยกอาหารเน่าเสียออก ห้า ขจัดคราบบริเวณอ่างล้างจาน หก กวาดและถูด้วยน้ำยาทำความสะอาด ความรู้เสริมนะคะ เราสามารถกำจัดกลิ่นอับและคราบในไมโครเวฟได้ง่ายๆ ด้วยการบีบน้ำมะนาวผสมกับน้ำเปล่านำไปอุ่นในไมโครเวฟด้วยอุณหภูมิสูงสุดนานหนึ่งนาที จากนั้นใช้ฟองน้ำเช็ดคราบเปื้อนให้หมดจด
หลังจากที่เราได้ชมคลิปเกี่ยวกับการทำความสะอาดห้องต่างๆกันไปแล้วนะคะ วันนี้กิจกรรมคุณครูให้นักเรียนตอบคำถามเกี่ยวกับการดูแลรักษาความสะอาดในห้องต่างๆกันค่ะ ข้อแรก หากนักเรียนไม่อยากเสี่ยงอันตรายจากการใช้สารเคมี จะมีวิธีการทำความสะอาดห้องน้ำอย่างไร ข้อที่สอง มุ้งลวดหรือผ้าม่านที่ไม่สามารถถอดมาทำความสะอาดได้ ควรทำอย่างไร ข้อที่สาม วัตถุดิบใดสามารถขจัดกลิ่นอับ คาว แล้วก็คราบ เครื่องมือเครื่องใช้ในห้องครัวได้ และข้อที่สี่ บอกขั้นตอนในการทำความสะอาดห้องน้ำในบ้านของตนเองค่ะ ให้เด็กๆทุกคนนะคะ เขียนคำถามและคำตอบลงในสมุดวิชาการงานอาชีพของตนเองนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปส่งครูด้วย พบกันใหม่ในคราวหน้านะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ